สวัสดีท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ วันนี้พี่สุเล่นเป็น เมียผู้ใหญ่บ้าน อันนี้เพิ่งลงจากข้างบนเพิ่งเฮ็ดภารกิจกันลง
หน้าตาสดใสเนาะ
แบบแบบแบบ
อย่ามายองกูไรนะ
แบบอะไรสักอย่างแบบ เริ่มเริ่มเริ่มสินมาในเนี่ยบ่เป็นอย่างแต่เริ่มสินใส่พอผู้ใหญ่ใส่สินเมียลงมา
เออบ่ได้สิมาเนาะ
บ่เป็นอย่างสมมติสมมติใครมีสินนะเริ่มสินนะมาพอผู้ใหญ่ใส่สินเมียลงมา
เออ
แต่พอบ่มีบ่เป็นอย่าง
แต่หัวผู้พูดนะ
โอ้พูดแล้วว่าเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนเลนกล้องแป๊บนึงนะ
อันนี้แต่งตัวแล้ว
เจ้าความหมดลงจังหวะ
อันนี้แต่งตัวแล้วไหมแต่งไหม มันบ่พูดนะ โอ้ย
แล้วจางนี่กินเขาได้เนาะ
แมนแมนแมน
กินเขาแล้วไปใส่ต่อไป
นี่เนี่ย
จะอยู่แถวนี้แหละครับ
เรื่องยังต่อไป
มองเข้าไปเบิ่ง
นี่แหละมองนี่เรื่อง
ว่าว่าว่า
เนี่ย
น้องปลา
มองมอง
แบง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  มามาเสร็จแค่นี้แหละ
เออมานี่เซ็ตแค่นี้
มีมีแต่ทีมบอสได้บัตรนี้เนาะ
อ่าครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งบทว่ามีผู้ใดเดี๋ยวก็สิบอกอีกทีนึง
เอาไม่หลาน
มีบอสมีไอโจมีบอสนุ่นเด้มีไอโจ มีก้อย นี่ไงทั้งหมด
ผู้หญิงมีวะ
นี่อุ๋งอิง
เป็นน้องเนาะ
อืมมีตัวมีตัว อุ้ยจำได้ว่าจากมือขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพ่อมากันนะ กับไอ้นุ่นนะ
จำได้ครับจำได้
เออ
เซ็ตมาก่อน
อันนี้ช่วงคุยกันพักเบรกเพื่อต่อฉากต่อไปนะคะ
มีเวลาก็ไปพักผ่อนด้วย
แต่ละคน แดดจัดมากค่ะทุกคนวันนี้ วันนี้แดดแห้งหรือว่าแดดแห้งปะ แบบนี้เลยใช่ไหม
อ่ะไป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 ครับเชิญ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 
เขาสิเล่น
อ๋อถ่ายรูปเหรอค่ะ ถ่ายรูป มีส่วนเกี่ยวของอย่างนั้น
มากับคุณแฟนภูมิครับอันนี้แฟนภูมิกับด้วย
อ๋อแฟนพูดกับ
แมนครับ
ลงเวรมาเผื่อนี้ได้เน่
เป็นเป็นเป็นพยาบาลเนี่ยแต่ว่าล่ามาเลย
ตอนนี้เขาว่น
เอาตัวครับ
เร็วเร็ว
เธอไปไงแป้งเข้าไปไหมแป้ง
มันพี่แบงค์เขาไม่
เธอมาไหม
โอ้ยอาจับกล้องเนี่ย จับกล้อง
เหี่ยวแดดเด้อ
พี่แม่เขาอยู่นะ
บังจะบ่
มันสิบังกันแน่นะ
เออเดี๋ยวเออ
บัง
ระวังใครหาบอก
หนึ่งสอง
บอก
หนึ่งสอง
เอา
บอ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  มา
หนึ่งสอง
มาแม่
สองหนึ่งสอง
หาเนี่ยระวัง
เดี๋ยวเขาเสียเอาอยู่บอก
เราจะเอาอยู่ได้
สั้นสั้นเดี๋ยวให้ให้เอาบนเขาแล้วกันมา มา
ไม่ใช่ดู
มาพ่อผู้ใหญ่มา พ่อผู้ใหญ่มา
จอจอเขาผู้ใหญ่
อ่าจอพ่อผู้ใหญ่
เป็นคนแบบลูกสาวบอกอย่าเป็นคนเราเป็นคนมาบอกอย่าหัวเศร้าเรื่องของบอโจนะ
โอเคอ่ะพ่อผู้ใหญ่ยืนขึ้นกับเมีย
โอ้โหสิพกมาอยู่
ยืนขึ้นมาสุดท้ายตรงนี้นะ
อันเขาลงกันทีหนึ่งบ้างเนี่ย วันท้ายเดียวเดียวเดียว วันไปออกฉากเดียวพ่อเพราะฉันเวลาจะฉากเดียวพ่อ แต่เราบอกว่าเอาชุดมาหาชุดกูดิ
ตั้งเรื่องเลย
แม่
เธออยู่กันยังไงได้ตัว
อยู่วันหมู่บ้านมุข่อยบ่ได้มามุข่อยเท่ว่ามือก่อนน่ะมุข่อยซ้อมเบิด
บ่ไหวมันบ่
ตื่นตามุข่อยบ่มื่น ลุกบ่ขึ้นเลยก็เลยบ่ได้มา
ฉัน
มื้อนี้ก็ว่าสิบ่มาเด้
ฉันขับรถมาแต่สาเชิงเทราฉันต้องได้นอนเพราะว่าฉันเก่งบ่ปวดเบาตายอยู่เฉย
น่าจะตีสอง
ตายอยู่เฉยบอดทั่วไปเมื่อวานตอนแรกว่า
สวัสดีครับพ่อ
ดิ่งมาเลยเขาได้คลิปมันหลักเอือกมาก
เออ
บอดมาแล้วค่ะบอดมาแล้ว
เออ
มานักแสดงพร้อม
โอ้ย
มานักแสดงเตรียม
เยี่ยเลี้ยงเยี่ยเลี้ยง
เอาได้ล่ะไทยเนี่ยไทยนั่นไม่เอาคือไทยปุ่มบ่
ไทยเนี่ย
เขาไทยสามแล้ว
โอ้ยพ่อแสดงให้เราก็จะไปกินเขา
โอ้มากให้บนด้วยบนไทยไทยมาไทยเล่ามา
เขาก็ลักกัดจัวกัดจัวใช้งานกูนี่แม่
เอามามา
ไปห้องทีมไง
มาเข้ามามามา
ไปครับไปครับไปครับที่นี่
เอาน้ำแน่ได้บ่ล่ะ
มามามาเอาไว้นี่
มาเข้ามาแค่พี่ขมอดยืนอยู่ตรงนี้เลยแล้วซับหน้าซับตาหน่อยมา
ทีมขึ้นแล้ว
เอามาโอเคมา
มา
โอเค
ขยับเอาเริ่มเนี่ย
ขยับมาได้หน่อยโอเคนักแสดงทุกคนอ่ะยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลยเป็นลายตายครับ
เจ๊เบิร์มาเจ๊เบิร์
ซับเหงื่อซับอะไรให้คุณขมอดนะครับ
เจ๊เบิร์เปล่าเจ๊เด้อ
หามาขาวเลยป่ะมึงเลยจะบังไฟอยู่ที่หลัง
โอเคมาอันนี้ครบแล้วใช่ไหมอ่ะแล้วก็ปิดพัดลมอันนี้อันนี้มัน
เอาเฮียจะสูงกันปิดพัดลมแล้ว
โอเคอันนี้อันนี้มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเราเพิ่งโยกลงมานิดนึงโยกอะไรสักอย่างนะเหมือนเหมือนเราโยกจึ๊กมานิดนึงเหมือนเพิ่งลงมา
อยู่นี่
มันก็อยู่นี่ละถ่ายคลิปอยู่นี่ละ
โอเคอ่ะขอใช้เสียงนะ
เอาเงียบนะครับ
นะครับกล้องมองมองกันเลยนะมองลูก
สีมาอีหยังหายเดี๋ยวนี้อันนั้นมึงจะพักกันจิ้มแต่มาหุ้งกันติอยู่ตั้งเงี้ยนคนละยินแต่เสียง
นี่เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มนะคะถ่ายส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนอื่น
เศษเสี้ยวเดียวค่ะ
เศษเศษเสี้ยวความสนุกเราถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะเพราะว่าถ่ายเต็มไม่ได้เดี๋ยวบอสให้นะคะ เก็บไว้เป็นความลับไว้เฉลยครั้งเดียว ไว้ดูเธอเดียว โอ้กับเขามาอีกแล้วพี่น้อง มีทั้งส้มตำทั้งก๋วยจั๊บละปะพี่น้อง
ดีแต่มันบ่หอนมันอันมันมันเงา
มีลมมันมีลมหน่อยๆ
มันมีลมแต่มันเอาเป็นฟิวเอาเนาะยาย ดีแต่มันเงา มันเจ้าเอ๋ยมันเงาบ่
มันจะขึ้น
อืม
มันขึ้นมาแล้วมันไปเนี่ยไปซับเลย
อ๋อมองที่อุ๋งอิ๋งแล้วก็
ไปฟังนอนด้วย
เอาบ่เอาแม่น้อยเลี้ยงไม่ดี มันมาเลี้ยงแม่ เลี้ยงจังได แม่น้อยสิเลี้ยงมันหมาน ป้าสีเป็นแซ่บ สิเลี้ยงหมาหมาน เลี้ยงแม่สิบปีสี่ศาสตร์ เลี้ยงเลี้ยงดีอยู่ อ๋อ
อ๋อ
กินเลยกินเลย
เสียงเอียงล่ะ บอกพ่อกระจายข้าว โอ้ย พ่อคนเลย
พี่หมอนไปโหลดเขา
เอาละว่าสิมันจิ้มเนี่ย
งั้นงั้นงั้น
ยืมให้พี่หมอน
เครื่องชาร์จไหม
พี่หมอน
ตัวเดียวกันอะไรเนี่ย ตัวเดียวกันอันเดียวกัน ที่ชาร์จที่ได้พอดี
เอาเรื่องบอกเอาใจคนเก่งล่ะ
เราก็ยังงงอยู่มันคืออะไร ใจเย็นๆเด้อเสียงดังเสียงหัวเขาฉันก็ยังฉันก็ยังจะรู้
ช่วงกำลังรอนะคะ วันนี้ถ่ายทำเขาบอกว่าน่าจะถึงประมาณเกือบตีสองค่ะทุกคนประมาณตีสองประมาณบ่รู้ว่าจริงหรือเท็จแต่ที่แน่ๆคิดว่าน่าจะจริง เพราะว่าเมื่อวานเขาบอกว่า เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นบอกว่าดึกประมาณตีสองเขาบอกช่างแต่งหน้าทีมแต่งหน้าพูดนะคะ แต่มื้อนี้สิว่าจะทุ่ม ฮอดตีใดเรามารอลุ้นอีกทีหนึงค่ะ
มองได้ยินจ้า เย็นมือ
ว่าไฟมันสิมา อ้าวอ้าวผมมีเอียงแล้วประมาณครับไปเลยส่วนเรื่องมั่วเดี๋ยวจะประกาศให้
บอกหยังกันน้อทางพุ่น
โอเคมามางั้นงั้นชวนชวนให้ผมหน่อย มาพร้อม เออคมๆเด้อเสียงเสียงดังๆเด้อ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ปันต้องพอแค่นี้ก่อน ไปเจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันปันแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วย ฝากด้วยค่ะ The ซีรี่ส์ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงมายังไงกันแล้วนี่มีอะไรหาอยู่